สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO Toys อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงานจาก My Hero Academia นะฮะกับตัวงานของอะไร BRAVEGRAPH เหรอ น่าจะใช่นะ <laughs> ถ้าผมอ่านออกเสียงถูก ตัวนี้จะเป็นตัวแรกนะฮะก็คือตัว Deku นั่นเองเหมือนจะเป็นตัวเป็นชุดที่ออกมาเป็นชุดของชุดนักเรียนนะฮะซึ่งอันนี้คือตัวแรกนั่นเองเป็น Deku นี่อันนี้หน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้างนะฮะ อันนี้ด้านหลังอ่าอีกด้านหนึ่งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะฮะโอเคไหมเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าฮะ นี่ ตัวนี้ในกล่องนะครับก็จะเป็นลักษณะ นี่ แบบนี้เห็นหน้า Deku โผล่มาเลยนะฮะ อันนี้ตัวเขาน่าจะล็อกมาแบบ แกะอย่างนี้จะดีกว่าเพราะว่าข้างในมันเหมือนจะเป็นล็อกล็อกล็อกมาเป็นอย่างนี้นะฮะก็ก่อนแกะก็ดูดีๆนะครับดึงดีๆดีๆกันนิดนึงนะครับผม อ่าชุดนี้นะครับจะมาทั้งหมดสี่ช่องก็คือจะเป็นฐานสี่เหลี่ยมมีครึ่งบนครึ่งล่างแล้วก็มีเสารองนะฮะสี่ช่องแบบนี้ นี่ อ่ะมาเรามาแกะรีวิวดูดีกว่ามา อ่าตัวฐานนะครับอันนี้เขาจะให้มาเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ซึ่งดูแล้วจะค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นพลาสติกปั๊มอยู่ตรงกลางข้างหลังตรงนี้เลย นี่ ใหญ่จริงฐาน <laughs> อ่าแล้วก็จะมีเสาเหมือนเป็นเสารองมาให้นะฮะ อ่าน่าจะเป็นแบบกึ่งแบบรองเข่ารองขามาให้นะฮะอันนี้นี่ อันนี้ใส่ตรงนี้นี่ อ่ะผมใส่รอไปเลย อ่ะมาดูครึ่งล่างครึ่งล่างนะครับตัวกางเกงก็ออกเป็นสี น่าจะเป็นเขียวน้ำทะเลเหรอผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกสีว่าอะไรนะฮะก็จะเป็นสีประมาณนี้ นี่แล้วก็รองเท้าเป็นสีแดงอ่ะก็จะเป็นทรงประมาณนี้ตัวนี้เขาจะมีเดือยอยู่ที่ขาตรงนี้อีกอันนึงนี่ ตัวนี้ก็คือกางเกงเป็นกางเกงเหมือนกางเกงสแล็กธรรมดานะฮะใส่เข็มขัดสีน้ำตาลไม่ได้มีอะไรพิเศษนะฮะนี่ จะประมาณนี้ อืม ส่วนครึ่งบนเนี่ย ครึ่งบนครึ่งบนครึ่งบน ครึ่งบนก็จะเป็นประมาณนี้จะเป็นชุดแขนยาวของ ยู เอ เนอะแล้วก็มีผ้าพันคอสามสีนะฮะสลับกันก็คือเหลืองฟ้าอ่าน้ำเงินแดงนะฮะแบบนี้แล้วก็มีกระเป๋า ใบใหญ่นะฮะอันนี้ที่แขนเขาจะเป็นยังเป็นชุดของ อ่าชุดสูทของเขาอยู่นะฮะก็คือมีตัดสีเป็นออกอ่าสีครีมนะฮะอีกมือนึงจะไม่ใส่หน้าตาก็จะประมาณนี้นี่ ผมสีเขียวตัดสลับดำนะฮะไฮไลท์ดำเข้าไปแบบนี้ชุดจะไม่ได้ไฮไลท์นะฮะแล้วก็มีเนคไทมีโบผูกอยู่นะฮะแบบนี้ นี่รายละเอียดก็จะประมาณนี้ เอ้ยน่ารักนะชุดนี้ คือชุดนักเรียนเนี่ยที่ออกมาก่อนหน้านี้ถ้าผมจำได้ก็จะมีของกูสมายไหมถ้าจำไม่ผิดนะฮะอ่าอันนี้คือชุดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนท่ากำลังกระโดดอยู่นะฮะตัวนี้มันจะไม่ได้มีเสาเสียบกับเขาแต่ว่าจะเสียบเป็นที่พื้น อ่าเป็นเหมือนท่ากำลังกระโดดแล้วก็ตัว อีกข้างหนึ่งเนี่ย จะเป็นรองช่วงขาเอา อีกเอา เห็นนะฮะ เหมือนเสียบแล้วลงไม่สุดยังไงไม่รู้นะฮะ นี่มันจะประมาณนี้นี่ ก็คือจะเป็นท่าที่แบบกำลังก้าวไปข้างหน้าอยู่นะฮะในลักษณะประมาณนี้นี่ แต่อย่างที่บอกฮะตัวนี้ผมว่าฐานมันใหญ่ไปอะดูฐานนะฮะ <laughs> ค่อนข้างใหญ่นะเนี่ยพอๆกับเกือบเท่าเท่ากล่องตัวที่เอามาลองตัวนี้เลยนะฮะ นี่ แต่ตัวรายละเอียดโอเคเลยฮะอืม ทีนี้ความสูงของตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะอยู่ที่ สิบห้าเซนนะฮะก็คือจากฐานจนถึงปลายผมจะอยู่สิบห้าเซนก็ถือว่าไซส์ อ่ะมันเป็นท่าแบบย่อลงมานิดนึงมันก็เลยดูแค่ประมาณสิบห้าเซนนะก็แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะรายละเอียดตัวหรือรายละเอียดต่างๆอันนี้ผมตำหนิที่เรื่องฐานอย่างเดียวแล้วกันคือมันจริงๆมันน่าจะแบบเล็กกว่านี้ได้หรือว่าอะไรหน่อยมันพอเป็นฐานใหญ่มันไปวางรวมกับตัวอื่นมันอาจจะกินพื้นที่เข้ามานิดนึงนั่นเองนะฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นงานจาก My Hero Academia นะฮะน่าอ่านว่า Brave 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 Graph นะฮะเวอร์หนึ่ง นั่นเองนะฮะถ้าใครชอบตัวนี้ยังพอมีเหลือที่ร้านนะฮะถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่โอ้โหทอยของเราได้นั่นเองวันนี้เราก็เอามารีวิวที่ช่อง YouTube ของเรานั่นเองถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ